วันนี้ ChigeeThailand จะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่ของเรา CHIGEE XR-2 หน้าจอเล็ก
หนัง
สี่จุดสาม นิ้วที่มากับกล้องหน้าและหลัง สามารถเชื่อม CarPlay Android Auto ได้เหมือนเดิมน้ำได้มากถึง
กัน
ไอ พี หกสิบรุ่นนี้จะมีอินเทอร์เฟซที่แตกต่างจากรุ่นตัวท็อป
แปด
สามารถเพิ่มอุปกรณ์เสริมคือเซ็นเซอร์วัดลมยางและรีโมทคอนโทรลได้
และ
เมื่อปิดสวิตช์กุญแจหน้าจอจะดับไปเองภายใน สิบ วิ คลิปนี้จะมาสอนการดาวน์โหลดวิดีโอจากตัวหน้าจอ XR-2 กัน ก่อนอื่นให้ลูกค้ากดไปที่หน้าจอดาวน์โหลด กดเปิดและหา Wi-Fi ผ่านทางมือถือทาง
ได้
iPhone และ Android เชื่อม
การ
Wi-Fi ให้หาหมายเลขตัวเครื่องที่แสดงผลที่หน้าจอ จากนั้นให้ใส่รหัสผ่าน แปด ตัว ผ่านทางหน้ามือถือได้เลย การเปิด Wi-Fi ของ CHIGEE เราใช้ต่อเมื่อต้องการดาวน์โหลดวิดีโอออกมา
หรือ
ต้องการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดผ่านหน้าจอและมือถือ เมื่อมีการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ลูกค้ากลับไปที่หน้าแอป CHIGEE GO เหมือนเดิม และก็ยืนยันการเชื่อมต่อบนอุปกรณ์ กดยืนยันทั้งในมือถือและหน้าจอ จะมีการเชื่อมต่อให้ดาวน์โหลดวิดีโอได้เลย การดาวน์โหลดวิดีโอต่อคลิปจะใช้ระยะเวลาไม่นาน วิดีโอต่อคลิปที่ดาวน์โหลดสามารถตั้งค่าระยะเวลาบันทึกได้ มีตั้งแต่ หนึ่ง นาที สอง นาที สาม นาที นอกจากนี้ในฟังก์ชันการดาวน์โหลดวิดีโอสามารถตั้งค่าต่างๆได้ ตั้งค่าที่ต้องการโชว์ในวิดีโอของเรา มีทั้งเวลา ความเร็ว ทิศทาง แผนที่ หรือความดันลมยาง ตัวอย่างการกดตั้งค่าต่างๆ โชว์ให้ดูบนหน้าจอนี้เลย จากนั้นเมื่อลูกค้าตั้งค่าต่างๆเสร็จแล้วสามารถดาวน์โหลดวิดีโอเข้าในอัลบั้มมือถือได้เลย ตัวอย่างวิดีโอที่ถูกดาวน์โหลดเข้ามาในมือถือแล้ว เป็นยังไงมาดูกันเลย สำหรับลูกค้าที่มี CHIGEE หลายเครื่องสามารถใช้แอปพลิเคชัน CHIGEE GO ในการเชื่อมต่อเพื่อดาวน์โหลดวิดีโอได้เหมือนกัน